สวัสดีครับอยู่ผม เอ็ก โอ ซี Game นะครับใน part นี้ part ที่สี่แล้วนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับทุกคนใน part part นี้เราก็จะมาทำฟาร์ม แต่ก่อนนั้นเราต้องเอาไม้ก่อนนะครับ เอาไม้ก่อน เอาไม้ก่อนนะครับทุกคน เอาฟาร์ม อ่า อันนั้นแล้วกันแกะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป craft ที่อันนั้นก่อนนะครับ อะไรวะ รั้วนะครับทุกคน เออโอเค ครับรั้วนะครับ โอเค ประมาณเท่านี้น่าจะได้นะครับทุกคน จากนั้นเราต้อง craft เป็น อันนี้นะ วางฝั่งนี้นะ หลังจากนั้นต้อง craft เป็นอันนี้นะครับ แล้วก็เก็บของที่เหลือนะครับ นี่มันเข้าที่เข้าทาง อะไรวะ อันนั้นน่ะ รั้วของเราอยู่ไหน เอานี่ไง โอเค เดี๋ยวเราไปหาไก่กันเลยนะครับทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ดิ อะไรนะ แกะนะครับทุกคน เดี๋ยวเราหาแกะ เดี๋ยวเราทำแถวนี้แล้วกันนะ ฟาร์มเดิมเรามาทำแถวนี้แล้วกัน แต่ว่าก่อนนั้นเราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ ขวาน ขวานเราจะแตกแล้วไม่เป็นไร เอามาเถอะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับนะครับ ทำการเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ หลังบ้าน โอเค โอเค หุย สวัสดีเจ้าหมู เอาอันนี้ไหม อ้าว มองหน้าเหรอ อืม ให้เม็ดเดียวเลยละกันนะ มันช้าหวานเลย นี่ไง นี่ไง โอเค ว่าอยู่ทำไมต้นไม้มันไม่ล้มนะครับทุกคน โอเค ไม่ได้แล้วนะ เรามาทำแถวนี้นะครับ หลังบ้านนะครับ ประมาณนี้ครับ เราถ้าเรามี เอ็น พี ซี เราจะทำฟาร์ม เอ็น พี ซี ด้วยนะ โอเค ขอทำการทำรั้วก่อนแล้วกันนะ เอ้ย ทำผิด I'm sorry โอเค แล้วก็เราก็แยกเอานะ จริงๆมันไม่ต้องใช้นี้ก็ได้นะ จริงๆอ่ะนะ ไม่ต้องใช้นี้ก็ได้ เราใช้แค่ขนแกะอ่ะนะ ใช้แค่บล็อก มันแป๊บนึงนะ ฟาร์มของเราก็น่าจะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราไปหาแกะกันนะครับ ทำการแยกก่อนแล้วกันนะ ฝั่งนี้เป็นไก่นะครับฝั่งนี้เป็นไก่ โอเค แบ่งแยกนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปหา อะไรกันต่อดีไปหาอันนั้นก่อนแล้วกันนะแกะ นะครับผมไปหาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน โอ้ยแกะจ้าอยู่ไหนโอ้ยเจอน้องไก่ว่ะแต่เมล็ดผมยังไม่มีนะ หาไก่ก็แล้วกว่าเพราะว่าเจอไก่นะครับ หาไก่เป็นหนึ่งเอาเมล็ดแป๊บ เมล็ดบอมี่นี่นี่ นี่ไงเจอละกุ๊ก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  นี่นี่มาแล้วมาแล้ว เค เอฟ ซี มา นี่มานี่มานี่มานี่ มาเร็วมาเร็ว กุ๊ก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  มานี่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 กุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  มามามา ตามมาตามมา ตามมา เข้ามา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  เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในโอเคตรงนี้เป็นฟาร์มไก่นะ โอเคบ๊ายบายนะฮะโดนหลอก สงสารจุงเบยโดนหลอกอะไรยี่ เราไปหา แกะนะครับแกะ เข้ามา เข้ามา กุ๊กกุ๊กเข้ามา เอาโดนหลอกอีกสองตัวบายบายไปก่อนนะ มาเดี๋ยวเราไปนอนก่อนดีกว่ามืดแล้วมองอะไรไม่เห็นละ ท็อตเราไม่มีนะครับ ถ่านเราไม่ค่อยมีนะ เฮ้ย เต็มละ ถ่านเราไม่มีเลยนะครับก็เลยเอ้ยนี่ไงท็อต เอามาสามอันก็สามอันวะ ส่วนนี้อันนี้เป็นอาหารอันนี้ไม่มีละ ส่วนนี้เนี่ยถ่านมันมีไหมโอเคมี ทำแบบนี้ดีกว่านะมันจะได้เร็วนะ นี่ไม้เผาไม้ โอเค ไหนไม้ไหนไม้ไม้อยู่ไหนไม่เป็นไรไม้เรายัง มีเยอะนะครับ ช่างแม่งครับ เราจะทำเป็นถ่านเอานะครับโอเค จากนั้นเราก็จะขับเป็นทอสนะครับทอส เออ นี่ไงเป็นเต็มเลยอะไม้สตีฟเราเต็มเลย ให้เป็นทอสมาโอเค ก็จะปักหน้าบ้านอันหนึ่งตรงนี้อันหนึ่ง ข้างเตียงอันหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวเราปักหน้าบ้านนะครับส่วน ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงฟาร์มนะครับทุกคน เดี๋ยว creeper มันเกิดครับไม่ใช่เลยหรอก โอเค ก็ฝั่งนี้อันหนึ่งนะ ข้างไหนอันหนึ่งนะ จะได้ไม่มืดนะ โอเค เดี๋ยวขอทำการไปหาอันนั้นก่อนแล้วกันนะ อะไรวะ อันนั้นคืออะไร แกะนะครับทุกคนไปหาแกะกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เจอแกะแล้วนะครับ หนึ่งตัว เอ้ย สองตัว โอ้ย โชคดีจัง เอ้ย สามตัว เอ้ย สี่ตัว มานี่เร็ว ลูกลูก โอเค สี่ตัวเลยเหรอ โอ้ย อันนึงอยู่ไหนวะ ตัวหนึ่งอันนี้ไง เข้ามาฝั่งนี้เจอแกะเลยนะครับทุกคน เยอะด้วย โอเค ตามมาลูก ตามมา เร็ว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  วิ่งมาเร็วเร็ว กระโดดนะ โอเค
Awal
Lok pengat.
awal
มานี่ มานี่ มานี่เร็ว
Hmm.
โอ้ มันว่ายน้ำไม่เป็น นะแกะอะทุกคน
Lok pengat. Lok tu buat pengat esok nampak tambah lok cuci dua tu.
มันว่ายน้ำไม่ เป็นนะต้อง ทำเป็นสะพานนะ เดี๋ยวเราทำเป็นสะพานแล้วกันนะ ไป บล็อกอันนี้นะ
Yo yo dua tu.
โอเค อยู่ตรงนี้ก่อนนะทุกคน เอ่อ ใช้สูตรแบบ นี่นะครับทุกคน โอเค เราไม่มีสะพานเราก็เลยทำแบบนี้นะ โอเค มันหนีแล้วตัวนึง
Mana? Eh, mana mana?
แกมันหนีแล้วทุกคน
Mak Erin.
Lama mah dia kata pecah bata lagi minta bata lah.
มานี่มานี่มานี่แกะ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 ฮัลโหลโอเค
Ya, apa dah? Ada dah. Banyak ni. Ini.
โอ้ย มานี่
Pecah bata ni.
ลุก
Ini.
Tak tahu.
Oh, ni bunyi mana tahu bunyi pai.
Mana sini tiga mana? Pasal ni.
Pasal roti.
Ha, tiga.
Oh, bunyi sen.
มานี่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 
Ah, tak apa.
ไปตรงนั้นคนตัวหนึ่ง
Hmm.
สองตัว โอ เคมานี่มานี่มานี่
Eh, dia asal pupuk ani kok. Kau wang kuat.
นี่เร็ว โอเค เข้ามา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  ทำดี นี่
Aduh, tak apa.
เร็วมานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว
Ada muka dulu. Waktu maya, waktu maya asal.
โอเคนะครับทุกคนได้ละ ลุกลุกโอเค โอเคนะ part นี้เราก็จับแกะกับไก่ได้แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ